มาม่าก็มีผมหน้าหมาแล้วนะ
ทรงผมทรงอะไรก็ไม่รู้ครับตอนนี้ อ่าตกลงทรงอะไรเนี่ย ทรงประถม
小雪ก็ทำแต่ไม่สระผม
อ๋อ วันนี้ส่งเจียวมา เอ่อทำผมนิดนึงฮะ แล้วผมเองก็จะมาตัดผมด้วยครับ ก็คือมาทำกัน ทั้งทั้งสองคนเลยคือผมและเจียวนะฮะ นี่
那你起来嘛。
นะฮะ
不行，我累了。
แต่ว่า
哈，冷冷。
ย้อนแสงนิดนึง <laughs> ไม่เห็นหน้า ผู้หญิงผู้หญิงเขาเป็นเจ้าของร้าน แล้วก็เจียวจะทำกับคนนี้ เดี๋ยวผมตัดกับผู้ชายฮะ เดี๋ยวผมทำก่อนครับเพราะว่า ช่างผู้ชายเขาว่างครับ แต่ว่าช่างผู้หญิงยังไม่ว่าง เดี๋ยวสระผมก่อนฮะตอนนี้ ก็ดูบรรยากาศหน้านี้มันเป็น ร้าน ตัดผมในประเทศจีนครับ เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าสั่นเขาตัดไม่ได้เฮ้จีซี
ไม่ใช่พี่ 小雪
ไม่ไม่กระโดดไม่กระโดด
呃，底下有这个呀。
ซีถ่ายที่หัวมาถ่ายดิ เราเป็นทรงไหน
กระเป๋ามาไหมมีไหน
อยู่นี่อยู่ที่หัวนี่แหละ
เดี๋ยว我ถือเองดีกว่าไม่งั้น我กลัวเขาทำหาย ไม่什么呀？好，好，我拿来。你去吧，口罩拿给妈妈。
没那么，那你看你拿多啊，我把那先修出来啊。
现在不好看，别拍。
哼哼哼哼。
你看，你看，根本就看不见。你别，你别吹我呀！你去拍，你去拍小雪，你看小雪的你。
怎么有两个呢？ทำไมมีสองอันหนูอ่ะอืม
妈妈ก็มีผมหน้าหมาแล้วนะ
หิวอะไร
ยังไม่เสร็จ
No กินอะไรอยู่ อันนี้เอาจากปากมันเหรอไม่ต้องถ่ายว่ะ
不要拍我！
<laughs> ห้ามถ่าย
你的手都把镜头挡住了。
没有。没有。
这就是用不了，我看一下。
ครับสโนว์กินส้มฮะทรงผมทรงอะไรก็ไม่รู้ครับตัวนี้ นะฮะรู้สึกว่าเหมือนเอาก้อนอะไรมาวางที่หัว แข็งโป๊กเลย เดี๋ยวกลับกลับบ้านไปพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาก็เข้าสู่สภาพเดิมฮะอืมอย่างนี้เลยเหรอเอ๊ะนี่ดูเหมือนดัดผมเลยนะ
เขาบอกว่าไม่ใช่ด่ามันเป็นแบบอะไรนะ คือผมว่ามัน
ให้เป็นรอนเหรอ
ไม่ใช่ คือ我จะไม่เอารอนอยู่แล้วไงเขาจะให้ผมตรงแล้วก็
อ๋อ
เส้นผมที่เล็กๆมันจะจะได้ตรงไปด้วยอ่ะ ไม่รู้เขา
อันนี้คือทำให้ผมตรงหรือทำให้ผมงอตรงเหรอ
ทำให้ผม <laughs> ก็ไม่ได้ตรงก็ไม่ได้รอนเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็รู้แล้วพูดไม่ออกเขาก็ไม่ได้ที่มัน
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวว่าออกมาจะเป็นทรงที่แบบฟูๆนิดนึงแต่ไม่ได้ตรงมาก
ฟูฟูนิดนึง เอ๊ะก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ เมื่อกี้ตลกฮะ สโนไปทักผิดคนครับ เพราะว่ามีอีกคนนึงเขาทำผมอย่างนี้เหมือนกันตรงนู้นอ่ะ เอ่อตรงนู้นอ่ะ ทำผมเหมือนกันเลย เอ่อทำผมเหมือนอย่างเงี้ย <laughs> สโน เจอที่สิงสิงสสถิตแล้วครับ มีของกินอยู่ก็สิงสถิตได้เลยอยู่นิ่งเลยฮะ กินอะไรอยู่คะ ถั่ว น้องกินอะไร อ๋อกินอันนี้นะ
ไม่จะกินไหม
นี่กินถั่วฮะ <laughs>
小雪ก็ทำแต่ไม่
ทำไหม
小雪ก็ทำแต่ไม่สะผม小雪น่าจะไม่กินผมค่ะ
อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวต้องดูก่อนไม่รู้จะทำอะไรกันบ้าง
ต้องถาม ต้องถาม小雪
到最里面的那个单元，然后上楼
爷爷。
三单元，三单元，二杠三。
好漂亮。
<laughs> สโนสโนพูดภาษาจีนกับซีซีว่า พี่สวยจัง
然后三楼的左手边的上楼的左手边的那一间。
นี่สโนชวนกินฮะ อันนี้เขาเรียกอะไร
เท่ากัน
พูดเท่ากันก็แปลว่าลูกเกดฮะ
ใหญ่
ลูกเกด <laughs> สโนเรียกเกดเฉยๆนี่ซีซีหมุนตัว มาตัดผมทำไมมีพิซซ่าครับ
สั่งมา
<laughs> สั่ง Delivery มาครับ เพราะว่าตอนนี้เจียวทำผมต้อง สองสาม ชั่วโมงนู่นอีกนานเลย
อืม
อันนี้เรามากินชั้นชั้นล่างของของตึกครับ ก็คือเป็นเป็นเป็น
ถามว่าให้นู้ ให้นู้
เป็นเป็นที่ร้านตัดผมนั่นแหละฮะเออเป็นชั้นล่างร้านตัดผมเออร้านร้านนี้เขามีหลายชั้น ก็รู้จักกันเขาเลยบอกให้มากินข้างล่างนี้ได้
อืม
บ่ายโมงกว่าละเออนี่ไงถ่ายอยู่ฮะ อันนี้ไม่ได้ถ่ายซ้ำนะฮะ อันนี้ถ่ายอีกรอบนึง คือเมื่อกี้เขาทำอันนี้ครั้งหนึ่งแล้ว แล้วเขาไปสระผม
เขาทำให้ผมยืด
แล้วเขาไปสระผม
ครั้งแรก แล้วเขาไปทำทรง
แล้วก็ไปทำผมยืด แล้วมาทำอะไรอีกตอนเนี้ยทำไมคล้ายๆเดิมเลย
ตอนนี้ไงทำทรงเสร็จปุ๊บอันนี้ใส่น้ำยาให้มัน อยู่กับทรงที่เมื่อกี้เขาทำอ่ะ
เอ๊ะ
<laughs> ไม่เชื่อใช่ไหม
เวลเวลามาร้านเสริมสวยนี่มันจะมีอย่างเงี้ยฮะ มันจะมีอะไรไม่รู้อะฮะ อืม ก็ไม่
เชื่อเถอะเป็นเพื่อนเชื่อเถอะ
แล้วทำไมหัวแข็งอย่างเงี้ยทำไมหัวหัวแข็งคอแข็ง
ไม่ให้ ไม่ให้ขยับ
เขาไม่ให้ขยับ ถ้าขยับแล้วมันเป็นไง
ก็ทรงที่มันทรงจะเบี้ยวเลย
ทรงจะเบี้ยว อ่าตกลงทรงอะไรเนี่ย ทรงประถม
ทรง
<laughs> ทรงเขาเรียกว่าทรงเด็กประถมนะฮะ
ทรง
เออทรงเด็กประถม
什么国？
อันนี้เป็นเพื่อนซีซีได้เลยใช่ไหม มามา
ไม่ใช่ให้ตัวนี้
อ๋อโอเคโอเค
เป็นเพื่อนซีซี
อ๋อนี่เป็นธงชาติประเทศอังกฤษเออ
เป็นเด็กบ้างเป็นเด็กบ้าง
ไม่แล้วสรุปว่าที่ทำนานๆสองรอบเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับผม
เกี่ยวสิ
ฮะ
เกี่ยวสิ
ก็มันก็แค่ยืดผมไม่ใช่เหรอ
เพราะว่าผม 我们ผม我们ฟูแล้วก็ยุ่งไงเราทำทรงนี้แล้วมัน
อ๋อ มันจะมันจะไม่เรียบ
มันจะ อ่า
มันจะไม่ใช่เด็กประถม ถ้ามันฟูแล้วมันจะกลายเป็นไม่ใช่เด็กประถมใช่ไหมต้องเรียบเรียบอย่างนี้โอเค ดูทรงผมแต่ละคนฮะ <laughs> ผมก็ <laughs> เป็นก้อนเลยอะเออก็ตามนี้แล้วกันนะเออนี่เด็กประถมอันนี้ก็เด็กอะไรไม่รู้ฮะ เด็ก อะไรนะก็ก็คอมเมนต์กันได้ไม่เป็นไรฮะเออคอมเมนต์กันได้ไม่มีปัญหาฮะแต่นี่เด็กประถมแน่นอนนะฮะก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ผมมีคลิปแบบนี้ทุกวันเสาร์อาทิตย์ซึ่งเป็น Vlog in China นะครับหรือว่าชีวิตส่วนตัวของผมในประเทศจีนซึ่งตอนนี้มีสองร้อยกว่าตอนแล้วนะครับสามารถดูทุกตอนโดยกดตัว ไอ ตัวนี้ได้ครับอย่าลืมนะครับช่วงจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยผมยังมีคลิปที่สอนเกี่ยวกับขายของออนไลน์หาเงินออนไลน์ สอนการทำธุรกิจพวกนี้นะครับยังไงก็ติดตามกันได้ทุกวันเลยนะครับ นี่พวกนี้ก็หงุดหงิดกันมากแล้วรอกันเป็นสามชั่วโมงอ่ะน่าจะ มีไหนสโนต้องเอาเกมให้เล่นแล้ว <laughs> โอเคครับแค่นี้นะครับบ๊ายบายครับ บ๊ายบายหน่อยเด็กประถม